ดีจ้าพี่น้องวันมีดี story จ้า ยายไฝคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็คือฮักแพงพี่น้องคือเก่าจ้า มื้อนี้ยายไฝสิพาพี่น้องมากินต้มกระดูกหมูใส่ฟักใส่แฟงฟักแฟงเนาะ บ่แม่นฟักหอมได้จ้ะฟักธรรมดานี่แหละ น้องสาวเอามาให้จ้ะ จ้ะ กระดูกหมูยายไฝก็ต้มเลยจ้ะต้มใกล้สิเปื่อยแล้วจ้ะจ้ะ ปรุงบัดนี้ก็ปรุงเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยยายไฝยังบ่ได้ปรุงจะเอาเกลือใส่ก่อนจ้า เกลือ ผงปรุงรสจ้า ผงปรุงรส เพราะว่าเผื่อ ฟักเนาะจ้ะ ผงนัวจ้า ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงจ้าปรุงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ให้มันหอมจ้ะ โอเคจ้า แล้วก็ มีฟัก จ้ะ ฟัก ปอกเปลือกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า จะใส่เห็ดหอมนะได้จ้ะพี่น้องนี่ใส่เห็ดหอมด้วย และก็ตบท้ายด้วยใบผักขึ้นช่ายจ้ะให้มันหอมหอมแล้วก็ให้มันมีสีสันจ้ะพี่น้อง จ้า มาเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งว่ายายไฝเฮ็ดหยังให้กินเนาะจ้ะมื้อนี้อากาศฝนตกจ้ะ ครึ้มๆฝนอากาศอยากออกเย็นๆเนี่ยจ้ะก็เลยอยากกินอันหยังสดฮ้อนๆนะจ้ะเนาะ จ้า อย่าลืมเด้อจ้ารบกวนเบิ่งยายไฝในเด้อจ้าคลิปยายไฝบ่ยาวดอกจ้าและก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า สำหรับคนใดที่ยายไฝยังบ่ได้ไปเยี่ยมเฮือนเยี่ยมซานกะ ใจเย็นๆก่อนเด้อจ้ากำลังเดินทางไปอยู่จ้า ยายไฝไปแน่นอนจ้ะพี่น้องยายไฝสิบ่เว้าดอกว่าสิไปเด้อนั่นนั่นนี่นะยายไฝสิไปเองเลยจ้ะ จ้ะแซ่บไปจ้ะเอาฟักลงเลยจ้า ฟักกะเฮ็ดต้นใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันยังสิเปื่อยเฮาสิเอาซ้อนตักเอาเนาะดีกว่ามันเละนะ เอาเห็ดหอมลงน้ำจ้า จ้ะปิดฝาไว้สักก่อนจ้า ปิดฝาไว้สักก่อนให้มันเดือดจ้าพี่น้องสุกแล้วจ้าพี่น้องจ้าเดือดแล้วจ้าเอาผักลงจ้ะเนาะผักขึ้นฉ่ายลงจ้า น้ำหวานน้ำกระดูกจ้ะพี่น้องหวานหวานน้ำกระดูกหมู จ้าเสร็จแล้วจ้า จ้า ยั่วๆจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่ขอบคุณพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งสปปลาวฝั่งเอเชียฝั่งยุโรปและฝั่งอเมริกาเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงทำงานก็ขอให้ได้เงินเดือนหลายๆเด้อจ้า นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนอนเทิงสะแนนก็ขอให้ได้เงินล้านๆจ้าพี่น้องยังคิดฮอดคือเก่าเด้อจ้าเด้อคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อจ้าสวัสดีจ้า